ดีจ้าทุกคนและในครั้งนี้เราก็จะมาเล่นเกม FreeFire กันอีกแล้วจ้าและในครั้งนี้เราก็จะมาเล่นชุดจารชนสายเขียวเนาะเลิศเลย คือ EP ที่แล้วที่เราเล่นไปเนาะเธอมันเป็นชุดนี้แหละ แต่เป็นกับผู้ชายเนาะนางใส่ได้2คนเลยอ่ะ2เพศเลยแบบเลิศเลยแต่ในครั้งนี้เราก็จะใส่กับผู้หญิงบ้างเนาะเธอเปลี่ยน feel บ้างว่าใส่กับผู้หญิงแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะมีความตัวเล็ก1แมตช์นะคะเลิศๆอ่ะละครั้งนี้เราก็จะมาตะลุย 4-4 กันต่ออีกแล้วจ้า3เกมเหมือนเดิมเลยเนาะเลิศๆเลยเล่นกับเพื่อนแกโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ติดตามชมได้เลยจ้าตัดเข้าสู่เกมกันเลย
Shall we give them a sweet
เนี่ยเปิดอะไรล่ะ
or a
ทีมมันจะไม่เลิศ
ก็อยากเล่นปืนกับเขาอยู่แต่ยิงเอ็ม
ชิมฮะเน็ตช้าแป๊บหนึ่งเน็ตปิง เน็ตปิง มาแล้ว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  แป๊บหนึ่งขอตั้งสติก่อน
First blood.
โอ๊ย จมดุยมากเลยอะตรงนี้น่ะ
เพิ่งยิงได้ไหม
อิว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  เล่นมันเล่น M500 มาเล่น M500
ไป
ว่าปืนนี้ไม่เหมาะกับกันมานี่อื่นๆมา คือมันอืดๆเฉยๆ มันไม่ค่อยสัมผัสมันไม่ค่อยไปแหม ไหนดูซิมีใครวิ่งมาฝั่งนี้บ้างบักละ
ชิบหาย
ไหน มีบ้าทางนี้ สักตัวสองตัว คนบ้านวะ
มันอยู่
First blood.
หมดบ้านแล้ว
เนอะ
Double kill.
ยังไม่ทันได้ยิงเลย ให้ยิงก่อนได้ปะล่ะ
ไม่ขึ้นไปบนบ้านเรา
ทุกคน
ไม่อยากคิดสั้นปะ ปืนธรรมดายังยิงไม่ถึง เอาM500ไปยิงเขาแล้ว
ใช่ แระจู
โหเป็นหลักเลยมันเล็ง ว่ามันเล่นปืน
damage ทีละ15อีกระยะนี้มันเลิศนะบอกให้อร่อยเลย
มันเล่นปืนอะไรอะมันนะ
เออ
First blood.
อย่างนี้หน่อย damage
skill cooldown อยู่
ไม่ใช่อย่างตะแกะ นางขึ้นไปบนบ้านวะ
เอาตัวข้างรั้วก็มีเหรอ
เลิศนั่นแหละ สักทีตัวเนี้ย
มาแล้วมันมา อยู่นี่อยู่นี่หมดเลย
Double kill.
กี่ตัววะน่ะ นี่ <laughs> เอ้ยชอบ
Double kill.
มึง damage น่ารักเวอร์ ใครเอายุงมา
นี่ไม่โดนเลยดิ
โอ้ยไม่สะทบสถานอะไรหรอ
เพื่อน
นะไม่สะทบสถานอะไรเหรอ
ให้ตัว
First blood.
นะไม่สบสถานเลย ออกมาอย่างโลก
มันขึ้นล่างไปไหนวะ
Damage damage น่ารักเกิดตุมุตุมี ไม่ทำไมคนอื่นเล่นซองควงมัน damage มัน น่ารัก ทำไมเด็กคนเล่นมันอุบาทอุบาทล่ะ
ไอ้นี่มันเล่นสไน เอาตรงมืออยู่ตรงไหน
ตรงกันเลยอ่ะ
Double kill.
บ้านไม้บ้านไม้มีคน
Kill.
ไม่ต้องถือ
บาทป่ะ ไอ้ปืนนี้เล่นไงวะไม่เคยเล่นเล่นหน่อย ผมจะคล่องปลอ
ตัดไปยัง
ตรงนี้ปะ
First blood.
ตรงไหน
เรียกจะกรี๊ดมาก
นางมายังอ่ะ
อยู่ข้างหน้าแหละ
อยู่ฝั่งโน้นกันหมดเลยนายมายืนฝั่งนี้บ้างดี
น่าจะอยู่ฐาน
เนี่ยยืนฝั่งนี้บ้างก็ดีคนหนึ่งน่ะได้ปะล่ะ
อยู่ตรงฐานนั้นหมดเลย
หมดเลย
มันชุบเพื่อนอยู่เพื่อน เพื่อน อันยาอยู่หลังไอ้ดอก สามตัวนะ
<laughs> จะมาทำอะไร ไป อย่าไปยอมแพ้นะคะ
ฉันกินฉันต่อสู้ แล้วฉันก็กินอีก
Shall give them a sweet dream or a night.
ตัวละครในพูดมากเถอะมา
ไม่ยิงไม่โดน
ไปตามมาเด้อเสื้อเขียว จะพาตุยก่อนเลยแบบแรก
มึงเพิ่งบอกว่าเขียวไหน
เขียวไหน
ไม่มีใครเขียว
นี่ตรงบันไดตรงบันได ยิงไม่โดนเลยค่ะ1แม็ก อันนี้ก็กระโดดไปมาทำไมไปมาไปมาทำไมล่ะ
First blood.
ไหนวะ
Double kill.
แบบ ไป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  วิโดน24เอง อุบาทมาก ทำกันนี้ได้อย่างไร เรา ไม่รู้สึกเหมือนได้เสียงเกือบอยู่ใกล้
First blood.
ไม่รู้สึกเหมือนมีเกือบอยู่ใกล้ เลิศนั่นแหละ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 เลิศ
โดนแมงมุม
กัดคืนกัดคืน นี่แหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ ไหนวะ
หาปืนชาร์จ อันนี้น่าจะ
เบอร์หนึ่ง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  เบอร์หนึ่งเขาแอบไปกินกันแถวนี้
มาแล้วลูกชาย
ตอกสดสด เราต้องตอกสดสดมันจะดีนะอร่อย ขอตอกสดสดหน่อย ไหน
Double kill.
อะไรยังไม่ ได้ตอกเลยอะ
หน้า
ไปไปไปเริ่ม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 เราจะไปคิดก่อนระดับแรก ไม่มีใครมาทางนี้เลยเหรอ
อุ้ยมันอยู่ฝั่งนี้เต็มเลย
ปฏิหารนะ ไหนวะ
วิ่งอ้อมบ้านอ้อมเมืองเนี่ย
มันขึ้นไปข้างบนปะ
ไม่มันไม่ขึ้นอยู่
นี่
ไอ้ดอก
ไปยิงก่อนไปยิงก่อนไปยิงก่อนโลก ไหนวะ หาไม่เจอแป๊บหนึ่งโง่ <laughs> แป๊บหนึ่ง หาไม่เจอแป๊บหนึ่งโง่อยู่ ตรงนี้ป้าตรงนี้ป้า
ไปตรงนั้น
ตอกตอกตอก
Double kill.
ตอกตอกนั่นแหละตอกเลยตอกอีกตอกตอกตอกด้วยตะปูไปหนึ่งกลบนั่นแหละลัด
Triple kill.
นั่นแหละลัด
ไม่มีอะไร
มีคนหายไปหนึ่งคนวะใครวะ
เรียน
มันดีนะตอกสดๆ
เออ
ขอบคุณนะ
อุ้ยแกมีนั่นว่ะ ไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะ ไอ้อันเชิญไปต่างมิติไปตกกลางสี่แยกไฟแดง เจ็บไหมเจ็บไหมซูมอยู่ซูมอยู่
Blood.
อิ๋ว มีคนโดนลากไปตกกลางสี่แยก
มันเอาค้อนตอก
ต่อคืน <laughs>
Double kill.
ลาด โอโรสเอง ใครวะ
ฉันกิน ฉันต่อสู้ แล้วฉันก็กินอีก
มา เรามากลับมา
Shall we give them a sweet dream
กัน การใช้ปืนพกที่ทิปทู
or a nightmare?
ทำไม
กูเจอลูกซองเป็น damage 14
ดูการสิเล่นสองควงอ่ะ damage ทีละ4นี่ รวมกันยังไม่ถึง16มั้งตะกี้นะ
ไม่ได้เลยนะยิงไม่โดน ปืนไม่ดี มันไม่ดีเอง
มาแล้วแกไม่นางโย่
ไอเนี้ยอะไรเป็น
อ้าวลอสลอสลอสอ้าวเอาคนไทยบินได้คนแรกของโลก
First blood.
เอ๊ะมัน
Double kill.
ฮิวตัวเอง เคี้ยวอ้าว รอดนี่แหละลาด
Triple kill. เยี่ยมเลย
แกว่านายจะมาทางไหนป้า
ไม่มีคนเลยตอนนี้อยู่บนได้เลย
ทางนี้
First blood.
นางอยู่ฝั่งนี้ป้า อ้าว <laughs> โอ้ย
Double kill.
คือแห้ง
Double kill.
ตัวเขาดินดีเซิร์ตนั่น เคซี่เนี่ย บาท มีไหม หลังรถมา
มีใครอยู่ปะเนี่ย
ออกแต่ขา
ช่วยด้วย
โอ้โห นะ
First blood.
มันจะตายแล้วเพื่อน
ดอก อุ้ย
กดไม่ไป <laughs> แป๊บหนึ่งดิ
หายละ
แป๊บหนึ่งเลยไหมล่ะ
Double kill.
อ้าว แก ไม่ซื้อของไม่ได้
อืม ไม่โดนเลย
หน้าจอกดบ่ไป เอาล่ะ
มีตัวมาข้างๆนะ
ความวิบัตินี้เกิดขึ้นนะคะตอนนี้ สันตโลนะคะตอนนี้ กดซื้อของไม่ได้ตะกี้จิ้มหลายรอบมากเลยอ่ะ ตัวสับมันจะไม่ไหวหรือปะ ขนาดเนี้ย
First blood.
โอ้ดีนะกูซ้ำทันก่อนมันจะเข้างีบ
มันอยู่ตรงนี้ไอ้ไม้ไม้เนี่ย ไอ้ไม้ไม้เนี่ย
เออ คุณนะ นี่ชุบนี่เลยเหรอแบบ
อ่ะมันรอดบอกให้ <laughs> อ่ะ
กูก็ไม่คิดว่ามันจะขนาด
ชุบได้เหรอ แกตะกี้กันซื้อปืนไม่ได้อ่ะต้องไปหาขโมยเขาจากกล่องในกล่องอ่ะ มาแล้ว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 ข้างล่าง เป็นลีซี่อยู่เป็นลีซี่อยู่
ไม่เหลือหรอก
กันซื้อปืนไม่ได้
มึงดูปืนลูกซองมันดิ เออ
ทำ
Triple kill.
ไมปืนนางรัวแถวะ เก็บกดปก
จะยิง ไงมันมีอาพี
นี่
ตู้คอนเทนเนอร์
ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วข้างหน้ามีเป็น10 อันเลยงง
นั่นได้มันเปิดแล้ว เฮ้ยตัวมาร์คเจ็บตัวมาร์คเจ็บมากตัวมาร์คก็เจ็บเลยแต่ว่ามันมีสัตว์ ทำไมไม่สับสักตัว
มีป้าตรงเนี้ยไม่มีหรอ ใครยิ
โว้
งรัวแถวะ
อะไรวะน่ะ
<laughs> ใครยิงรัวขนาดนั้นนะ
ว่ามันมองไม่เห็นนะ
First blood.
มามุมนี้หน่อยไม่ได้หรอ
ชิบหายแล้ววีบอมเรา
ใครโดนตบกลางสี่แยกไฟแดงวะน่ะ
ดีนะ คุณกูไม่น่าจะไปชาร์จใครได้
นั่งอยู่ตรงไหนวะ
ไม่ยอมหรอก แน่นอน
อุ้ยรั่วอะไรขนาดนั้น
Double kill.
น้ำปืนคุณน้ารัวจังเลยอ่ะ
ไอ้แม่สาวยงโยเนี่ย นี่ไง
Double kill.
นี่แหละนาง
สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตาย
โอ้โอ้โห
First blood.
เล่นกันขนาดนี้ ไม่เล่นด้วยแล้ว
Double kill.
แปลกๆวะ
เอาล่ะค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยคือแบบวีนาสัตตโลจริงๆเลยตานี้เป็นอะไรที่แบบวิบัติมากคือตาสุดท้ายแกคือแบบเหมือนสุ่มไปเจอแบบพระเจ้าแกไม่ให้เกียรติแรงฉันเลยคือเลิศเกินอ่ะคือแรงเพื่อนฉันน่ะจะแรงแดงเนาะเวลาสุ่มไปปุ๊บก็เจอแบบไม่แบบไม่ใช่ฝีมือแบบเราเลยแกคือแบบคนละขั้นไปเลยอะแกแบบไม่ให้เกียรติเลยค่ะคือจะเก่งไปไหนอะแต่ละคนคือเลิศเวอร์ดูฝีมือฉันสิออนดอยเวอร์อ่ะล่ะคลิปหน้าก็จะเป็นชุดอะไรก็ติดตามชมต่อได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ้าบ๊ายบายเด้อ